สวัสดีครับ วันนี้ พามาชมนะครับ เจ้าเทน่านิวนะครับ ราคา หลักพันนะครับ ก็ตามภาพนะครับ จะเป็น ล้อทองนะครับ แล้วก็ ท่อจะเป็นท่อไบค์นะครับ ไม่มีปลายนะครับ โดยรวม รถถือว่าสวยนะครับ ชุดสี ผมมองว่ายังสวยนะ นี่ตัวนี้สติกเกอร์ผมลอกออกนะครับ ผมจะแปะสติกเกอร์ใหม่แต่เป็นลายเดิมนะครับ จริงๆเจ้าตัวรถของเดิมเนี่ยครับ เป็น ล้อแม็กส้มนะครับ รุ่น ท่อโตนะครับ จะมีนิวท่อโตด้วยนะ ยังสวยนะครับ ชุดสีผมไม่ได้ล้างเลย ยังสวยอยู่ ถ้าล้างก็เงาเลยนะครับ รถต้องไปแต่งคาบูหน่อยนะครับ เพราะว่า คาบูน่าจะ ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องโชคตอนสตาร์ทนะครับ จานหน้าเป็นจานโตนะครับ ไม่มีคาลิปเปอร์ ผมก็เลยต้องแปะไว้งี้ก่อน พอดีถอดของบีดคันหนึ่งมาใส่นะครับ ยังสวยนะผมว่า ภาพครบ ลองฟังเสียงนะครับ ไม่แน่ใจจะติดเช้าเช้าติดหรือเปล่า ต้องดึงโช้คตรงนี้ด้วยนะครับ